ค่ะ หนูทำไมไม่บอกพ่อตรงๆวะลูก
นี่ เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลย ในเมื่อเจ้ากับกิ่งฟ้าน่ะรักกันชอบกันก็บอกกับพ่อมาสิลูกเอาอย่างนี้นะในเมื่อกิ่งฟ้าน่ะเขาตั้งท้องแล้วเดี๋ยวพ่อจะจัดพิธีวิวาห์ให้เจ้ากับกิ่งฟ้าให้ยิ่งใหญ่อย่างสมพระเกียรติเลยลูกพ่อ
ไม่ได้ไหมคะไม่ได้
ทำไม
เพราะว่า พระองค์ท่านทัศนัย ไม่ใช่พ่อของเด็กในท้อง คนที่เป็นพ่อของเด็กในท้อง
ใครเหรอกิ่งฟ้า
คือเสด็จพี่พานุวัฒน์ไหมคะ
องค์พานุวัฒน์ลูกพี่นั่นเหรอ
ยังไงกันแน่นะพ่องงไปหมดแล้ว
เนี่ย
นั่นน่ะสิ
พานุวัฒน์ขอเดชะพระยามสำคัญ ด้วยการครั้งนี้ ลูกสาวก็บอกเป็นผู้ที่สูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นองค์พานุวัฒน์ หรือองค์ทัศนัยผู้น้อง ต่างก็เป็นราชบุตรของพระองค์ท่าน ตามผู้หญิงท้องเนี่ยพระองค์ต้องรับผิดชอบหม่อมฉันไม่ยอมนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นก่อนท่าน เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าทัศนัย ไหนเจ้าบอกว่าเป็นผัวของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าน่ะไม่ใช่พ่อของเด็กในท้อง นี่มันอะไรกันลูกพ่อเนี่ยงงไปหมดแล้ว
นั่นน่ะสิพระเจ้าข้าพระองค์จะไปรับทำไม
ก็ จริงๆแล้ว นางพูดถูก กระหม่อมไม่ใช่ผัวหรอก
อ้าว
แต่ว่า ก็เสด็จพี่เขามีคู่มั่นแล้วแล้วเขาไปแต่งงานแล้ว เป็นตายได้ยังไงเขาก็กลับมาอยู่กับกิ่งฟ้าไม่ได้กระหม่อมรักกิ่งฟ้ากระหม่อมก็เลยขันอาสาจะเป็นพ่อแทนน่ะ
รักพี่ชายเจ้า
ใช่
แล้วก็รักผู้หญิงนี้ด้วย
ใช่
เลยรับแทน
ใช่
มึงเป็นคนดีจริงๆ
คนดีเลยมันยังบอกมันจะไปรักนางเอกวัฒนานุ่น มันแวบตามลงขั้นนะ
รักคนนี้
นี่
แต่งงานให้กระหม่อมไม่ต้องไปหาเสด็จพี่เลย
ไม่ได้หรอกลูก กิ่งฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้รักเจ้า แต่ว่ารักพานุวัฒน์พี่ชายของเจ้าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ยังไงพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะเดินทางตามหาพานุวัฒน์เพื่อสอบถามว่าเรื่องนี้น่ะเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าหากว่าเขาเป็นผัวของเจ้าจริงๆกลับมาถึงที่นี่เราจะจัดงานแต่งงานให้เจ้ากับพานุวัฒน์ลูกชายเรา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ความยุติธรรมที่สุดพระเจ้าค่ะ โอ้
ตัดใจเถอะลูก
ทั้งสองไปกับพ่อด้วย
และไอ้นี่
ไม่ได้
พอใจแล้วนะ
เข้าใจไหม
ขอให้สุขสดใส สามวัยอย่าเศร้า ส่วนเรื่องรักเราจบลง
หวานเจี๊ยบ
รักมาเป็นปี แต่วันนี้ต้องปลงขอลาอนงตรงนี้ กระหม่อมทูลลาเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ลูก
ไปเลยไปหาพี่พันวัฒน์เลย ถ้าเสด็จพี่เขายอมรับนะข้าดีใจด้วยแต่ถ้าเขาไม่ยอมรับก็จะกลับมาหาข้าข้าบอกเลยต่อคิวยาวมาก
พ่อจ๋าเดี๋ยวฉันขอไปต่อ